สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปหลังหวยออกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อน FC ท่านใดโชคดีบ้างนะครับเนาะงวดนี้ แม่ต้องบอกว่า แม่เลขธูปท่านพระอาจารย์สมรัก ก็เข้า 3 ตัว 3 งวดแล้วนะครับ นะถืออาจจะไม่ติดกันนะทุกงวด แต่ว่า ก็เข้า3 ตัว 3 งวดแล้วนะครับ โอ้โห ก็น่าจะมีเพื่อน FC ได้ดูบ้างเลยครับเนาะ ก็อาจจะยอดดูอาจจะไม่เยอะนะครับเนาะ ก็ต้องบอกว่าเผลอไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเลขน้องรัฐ61ก็ไปออมสินเนาะ แหมส่วน57นี่แหมไปออกลาวสตาร์ซะงั้นนะครับ ส่วนเลข37นะครับแหมถือว่าเป็นยอดกฐินของงวดที่แล้วเลยนะครับ เพราะงวดที่แล้วทอดวันที่26เนาะ ก็ไม่ออกนะครับ73 573แหมมางวดนี้เลยนะครับเนาะ โอ้โห เลขธูปงวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าเนาะไม่นับไอ้ที่3เหมือน8เนาะ ก็ได้154เหมือนกันนะครับ พอมางวดนี้ปรากฏว่า แหม มาย้ำเลขเดิมเลยนะครับเนาะ เหมือนมาย้ำเลขเดิมให้เลย3ตัวเลยนะครับเนาะ แหมเลขธูปคุณยายทองเย้ยก็146แม่ถ้ามา145นี่ก็ยังฉุกคิดเนาะ ถือว่าใกล้เคียงมากวันนี้471 147 146แล้วก็145แม่ โอ้โหเพื่อน FC เนาะ แม่ถ้าใครไม่ได้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องของดวงจริงๆเนาะ สักครู่ก็ได้สนทนากับท่านพระอาจารย์สมรัก เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านลองจุดบนโบสถ์เนาะก็ได้45อีกนะครับ นี่แหละครับ เวลาท่านบอกถ้ามีอะไรชนกันนะ อย่างเช่น งวดก่อนจุดได้เหมือนงวดก่อนเป๊ะเลย145มางวดนี้อีก154เนาะ พอมางวดนี้ก็จุดได้เลขเดิมอีกนะครับเนี่ยคือสัญญาณนะครับสัญญาณที่แบบว่า โอ้โหทิ้งไม่ได้เลยนะครับ เข้า3ตัว เป็นรอบที่3นะครับ โอ้โห356แล้วมา696แล้วก็145โอ้โห เผลอไม่ได้ครับเลขธูปไม่ต้องมีประเด็นนะครับเนาะ เข้าก็เข้าเลยอย่างที่แอดบอกนะครับเนาะ อ่ะก็หวังว่าให้เพื่อน FC ขอให้มีเพื่อน FC โชคดีก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ อวยพรให้ ถูกกันเนาะแต่งวดที่แล้วต้องบอกว่าจัดตักเลยนะ154 145เนาะ945 745นะไปดูย้อนหลังโอ้โห ทั้ง73ด้วยนะ เห็นไหมมาออกย้อนหลังเลย573เลขกฐิน โอ้โหเพื่อน FC เอาละครับยังไงก็ให้เพื่อน FC โชคดีนะครับเนาะก็ถือว่า พูดคุยกันหลังหวยออกนะครับพบปะกันนะครับ เอาวันนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ